ภัยพิบัติ 10 ประการนั้นคือภัยพิบัติที่พระเจ้าของชาวฮีบรูได้สำแดงฤทธิ์อำนาจลงโทษชาวอียิปต์เมื่อประมาณ 4,000 กว่าปีก่อนคริสตศักราช เรื่องที่มีอยู่ว่าในสมัยนั้นชาวฮีบรูเป็นชนชาติที่นับถือพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว และเป็นองค์ที่มีความสำคัญมาก ทั้งสำหรับชาวยิวคริสต์และชาวอิสลาม ในสมัยนั้นชาวฮีบรูตกเป็นทาสของชาวอียิปต์ ซึ่งชาวอียิปต์นั้นได้เกณฑ์แรงงานทาสชาวฮีบรูไปทำอิฐและแรงงานทาสด้านอื่นๆ พูดง่ายๆคือ ฮีบรูนั้นเป็นพลเมืองชั้นสองของประเทศอียิปต์เลยก็ว่าได้ เหตุที่ต้องกดขี่ข่มเหงชาวฮีบรูนั้น เพิ่มประชากรได้อย่างรวดเร็ว และเกรงว่าหากศัตรูของอียิปต์มาบุก พวกฮีบรูนี้อาจจะไปช่วยศัตรูของอียิปต์ต่อสู้กับตนได้ ฟาโรห์ตำแหน่งกษัตริย์ของอียิปต์จึงวางแผนให้ชาวฮีบรูไปทำงานเป็นทาสและได้สั่งให้หมอตำแยหรือผู้ทำคลอดสังหารบุตรที่เกิดมาให้หมด ถ้าหากบุตรนั้นเป็นชาย แต่ถ้าบุตรนั้นเป็นผู้หญิงให้ไว้ชีวิต นี่ก็เป็นแผนหนึ่งของฟาโรห์ที่หมายควบคุมประชากรของชาวฮีบรู ทาสชาวฮีบรูต้องตรากตรำทำงานหนักมาก เป็นเวลาถึง 400 ปี ถูกกดขี่ข่มเหงจากชาวอียิปต์ แต่แล้ววันหนึ่งพระเจ้าก็เลือกคนหนึ่งขึ้นมาเพื่อปลดปล่อยชาวอิสราเอลให้พ้นจากความเป็นทาสคือโมเสส โมเสสชื่อมีความหมายถึงฉุดขึ้นมาจากน้ำ เป็นเด็กชาวฮีบรูที่รอดพ้นจากการสังหารเด็กทารก จากแผนควบคุมประชากรของฟาโรห์ที่สั่งให้ฆ่าเด็กผู้ชายชาวฮีบรูที่เกิดมาทุกคน แต่แม่ของโมเสสก็ได้เอาโมเสสใส่ตะกร้าที่ถักจากต้นกกลอยไปตามน้ำเป็นช่วงเวลาที่ธิดาองค์หนึ่งของฟาโรห์ลงไปเล่นน้ำและพบกับโมเสสเข้า จึงเก็บเด็กโมเสสนั้นไปเลี้ยงไว้เป็นบุตรคนหนึ่ง ภายหลังที่โมเสสถูกพบ ธิดาองค์ฟาโรห์ก็ให้คนไปตามหาพ่อแม่ที่แท้จริง และให้พ่อแม่ที่แท้จริงเลี้ยงโมเสส จนกระทั่งอายุได้2 ขวบ จึงรับกลับมาอยู่ในวังของธิดากษัตริย์ โมเสสเป็นเด็กชาวฮีบรูคนเดียวที่ถูกเลี้ยงมาตามฉบับของคนอียิปต์ แต่แท้ที่จริงแล้ว หัวใจของเขานั้นรู้ตัวอยู่เสมอว่าเขาเป็นใคร และเขายังมีความห่วงใยต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมชาติของตนเอง แต่หลายๆครั้ง เขาเองก็ถูกเยาะเย้ยจากเพื่อนร่วมชาติของเขาว่า เจ้าคนอียิปต์ วันหนึ่งโมเสสได้เข้าไปพบกับเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไป ตอนนั้นโมเสสอายุได้ 40 ปีแล้ว เขาพบกับชาวอียิปต์คนหนึ่ง ข่มเหงและเฆี่ยนตีชาวฮีบรูเพื่อนร่วมชาติของเขา จึงตัดสินใจฆ่าคนอียิปต์คนนั้นตาย จากนั้นโมเสสจึงได้หนีไปจากอียิปต์ทางถิ่นทุรกันดาร และอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 40 ปี มีครอบครัวภรรยาและบุตรชาย2 คนที่นั่น วันหนึ่ง พระเจ้าได้ปรากฏให้โมเสสเห็นที่พุ่มไม้แห่งหนึ่ง โดยปรากฏให้เห็นในรูปของพุ่มไม้ที่ติดไฟ แต่ไม่ไหม้ไฟ เวลานั้นพระเจ้าทรงได้บัญชาให้โมเสสไปต่อรองกับฟาโรห์แห่งอียิปต์เพื่อให้ปลดปล่อยชาวทาสฮีบรูออกไปนมัสการพระเจ้า โมเสสต่อรองกับพระเจ้าว่าเขาเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง และพยายามหลีกเลี่ยงที่จะทำภารกิจนี้ อันหนึ่ง เพราะเขากลัวที่จะต่อรองกับฟาโรห์และกลัวว่าคนจะหาว่าเขาบ้าก็ว่าได้ พระเจ้าจึงบอกว่าให้อาโรนพี่ชายแท้ๆของโมเสส โมเสสมีพี่ชายและพี่สาว คือมิเรียมกับอาโรน เป็นกระบอกเสียงแทนเขา และให้โมเสสเป็นตัวแทนของพระเจ้า หลังจากที่ฟาโรห์ได้รับคำเตือนจากพระเจ้า ผ่านทางโมเสสแล้ว ฟาโรห์ใจแข็งกระด้าง ไม่ยอมปลดปล่อยชนชาติของพระเจ้าไป ฟาโรห์จึงต้องพบกับภัยพิบัติกระหน่ำถึง10 ประการ แต่ความเป็นจริงแล้ว เมื่อพระเจ้าได้ส่งภัยพิบัติมาในแต่ละครั้ง ฟาโรห์และประชาชนชาวอียิปต์จะต้องเจอกับภัยพิบัติ แต่พอที่อียิปต์ต้องเจอภัยพิบัติในแต่ละครั้ง จะร้องขอให้พระเจ้าของชาวฮีบรู หยุดภัยพิบัติของพระองค์ โดยอ้อนวอนโมเสส และสัญญาว่าจะยอมปล่อยไป แต่พอภัยพิบัติหยุดแล้ว ฟาโรห์กลับมีพระทัยแข็งกระด้างดังเดิม กลับพูดและไม่ยอมปล่อยคนฮีบรูไป ซึ่งภัยพิบัติ10 ประการนั้นได้แก่ 1. น้ำกลายเป็นเลือด พระเจ้าสั่งให้โมเสสเอาไม้เท้าของตนตีลงในน้ำแม่น้ำไนล์เป็นแม่น้ำสายหลักและสำคัญที่สุดของชาวอียิปต์ ต่อหน้าต่อตาของฟาโรห์ น้ำจึงกลายเป็นเลือดไปทั้งหมด ทำให้ปลาและสัตว์น้ำทุกอย่างตาย ส่งกลิ่นเน่าเหม็นรวมทั้งบ่อน้ำ หนอง บึง ที่ชาวอียิปต์ใช้ก็กลายเป็นเลือดจนดื่มใช้ไม่ได้อีกด้วย 2. ฝูงกบ เกิดฝูงกบขึ้นจากแม่น้ำไนล์ขึ้นไปตามบ้านเรือนของคนอียิปต์ขึ้นเตียงนอน ห้องครัว บนเตาอบ ทุกสิ่งทุกอย่าง จนสร้างความรำคาญและเดือดร้อนไปทั่ว ภายหลังฟาโรห์จึงขอให้หยุดภัยพิบัติ กบเลยตายเกลื่อนยกทั้งแผ่นดิน ส่งกลิ่นเน่าเหม็นตลบไปทั่วอียิปต์ เมื่อฟาโรห์เห็นว่าเดือดร้อนน้อยลง ก็เปลี่ยนใจกลับคำ ภัยพิบัติทั้งสิ้นจะเกิดกับชาวอียิปต์ที่ข่มเหงชาวฮีบรู ประชากรของพระเจ้าทั้งนั้น ส่วนชาวฮีบรู ซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย 3. ฝูงริ้น ฟาโรห์ไม่เชื่อฟัง พระเจ้าจึงบัญชาให้โมเสสยกไม้เท้า และก็ตีดิน ฝุ่นดินทั้งประเทศอียิปต์ก็กลายเป็นตัวริ้นบินตอมทั้งคนและสัตว์ ริ้นเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กๆสีดำๆ พอๆกับแมงวี เป็นสัตว์ที่ดูดเลือด เวลาโดนริ้นดูดเลือดจะคันมาก เป็นตุ่มแดงๆ ใช้เวลาหลายวันกว่าจะหาย เจ็บกว่ายุงกัดมาก 4. ฝูงเหลือบ พระเจ้าให้โมเสสไปเฝ้ารอฟาโรห์ที่แม่น้ำ และบอกฟาโรห์ว่าให้ปล่อยประชากรของพระองค์ ไปปรนนิบัติพระองค์ หาไม่พระองค์จะส่งฝูงเหลือบมาตอมฟาโรห์ ข้าราชการของฟาโรห์ ทั้งในและนอกราชสำนักบ้านเรือนและผืนดินของชาวอียิปต์จะเต็มไปด้วยฝูงเหลือบ และพระองค์จะแบ่งแยกเขตแดนที่ชาวอียิปต์ได้อยู่อาศัยอยู่ มิให้โดนภัยพิบัติ เพื่อฟาโรห์จะได้รู้ว่าพระเจ้าคือพระเจ้า ผู้สถิตอยู่ท่ามกลางแผ่นดินโลก เป็นผู้ที่ใหญ่ที่สุดในพิภพโลก วันรุ่งขึ้นก็เกิดเหลือบฝูงใหญ่เข้าไปในราชวัง ในเขตข้าราชการและตามบ้านเรือนของประชาชน ตามที่พระเจ้าได้เตือนฟาโรห์ไว้ ภายหลังฟาโรห์ก็ยอมกลับคำ เปลี่ยนใจให้โมเสสและชนชาติของพระองค์ออกไป แต่พอหลังจากภัยพิบัติไปแล้ว ใจของฟาโรห์ก็แข็งกระด้างกลับคำไม่ยอมปล่อยประชากรของพระเจ้าออกไปอีก 5. โรคระบาดต่อฝูงสัตว์ วันต่อมาฝูงสัตว์ของอียิปต์ทั้งประเทศก็พากันล้มป่วยตาย และสัตว์ของชาวฮีบรู อิสราเอล ก็ไม่ตายเลยสักตัว แต่พระทัยของฟาโรห์ก็ยังแข็งกระด้าง ไม่ยอมปล่อยคนของพระเจ้าออกไป 6. โรคฝีที่ลามไปทั้งคนและสัตว์ พระเจ้าจึงสั่งโมเสสกำขี้เถ้าจากเตาให้เต็มกำมือและซัดไปในอากาศ ทั่วอียิปต์ก็เกิดเป็นฝีแตกลามไปทั่วทั้งคนและสัตว์ เหมือนไข้ทรพิษและโรคหา แต่นี่ร้ายแรงกว่า คือเกิดกับสัตว์ด้วย แต่พระทัยของฟาโรห์ก็ยังแข็งกระด้าง เหมือนที่พระเจ้าได้บอกกับโมเสสไว้ล่วงหน้าแล้ว 7. ลูกเห็บและไฟตก พระเจ้าสั่งให้โมเสสไปยืนต่อหน้าฟาโรห์ตั้งแต่เช้า และให้บอกกับฟาโรห์ว่า พระเจ้าตรัสสั่งให้ฟาโรห์ ปล่อยพลไพร่ของพระองค์ เพื่อพวกเขาจะได้ไปปรนนิบัติของพระองค์ โดยว่าคราวนี้เราจะบันดาลให้เกิดภัยพิบัติทั้งหมด แก่จิตใจของเจ้าและแก่ข้าราชการ และแก่พลเมืองของเจ้า เพื่อเจ้าจะได้รู้แน่ว่าทั้งโลกไม่มีผู้ใดเปรียบเทียบเราได้ เพราะเดี๋ยวนี้เราจะเหยียดมือของเราออกไปฟาดเจ้าและประชาชนของเจ้าด้วยภัยพิบัติ และเจ้าจะถูกตัดออกไปจากแผ่นดินโลก และเพราะเหตุนี้ เราให้เจ้ามีตำแหน่งสูง ก็เพื่อแสดงฤทธานุภาพของเรา โดยเจ้าและเพื่อนนามของเราจะถูกประกาศออกไปทั่วโลก เจ้าจะยังถือทิฐิต่อสู้ไพร่พลของเรา เจ้าจะไม่ยอมปล่อยเขาไปเลยหรือ ดูเถิด พรุ่งนี้เวลาประมาณนี้ เราจะทำให้ลูกเห็บตกมาอย่างหนัก อย่างที่ไม่เคยมีในอียิปต์ ตั้งแต่เริ่มสร้างบ้านเรือน มาจนภัยพิบัตินี้ เหตุฉะนั้นจงต้องฝูงสัตว์ และทุกสิ่งที่เจ้ามีอยู่ในทุ่งนาให้เข้าที่กำบัง เพราะคนทุกคนที่อยู่ในทุ่งนา ที่ไม่ได้เข้าอยู่ในที่กำบังจะถูกลูกเห็บตายหมด บรรดาข้าราชการของฟาโรห์ที่เกรงกลัวพระดำรัสของพระเจ้า ก็ให้ทาสและสัตว์ของตนเข้าบ้าน แต่ผู้ที่ไม่ได้นับถือพระดำรัส ก็ต่างปล่อยให้สัตว์และทาสของตนอยู่ในทุ่งนาต่อไป พระเจ้าจึงสั่งให้โมเสสชูมือขึ้นยังท้องฟ้า โมเสสจึงชูมือและไม้เท้าขึ้น มีลูกเห็บและลูกไฟตกลงมา พระเจ้าจึงบันดาลให้ลูกเห็บตกลงไปในทั่วดินแดนของอียิปต์ มีลูกเห็บและลูกไฟตกมาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน สิ้นทั้งปวงที่อยู่ในทุ่งนา ก็โดนลูกเห็บทำลายเสียสิ้นทั้งคนและสัตว์ ทั้งผักและต้นไม้ แต่ที่เขตแดนของคนฮีบรู ชาวอิสราเอลไม่มีลูกเห็บตกเลย ข้อ 8 ฝูงตั๊กแตนพระเจ้าให้โมเสสไปพูดกับฟาโรห์ให้ปล่อยชาวฮีบรู มิฉะนั้นพระเจ้าจะสั่งให้ตั๊กแตน เข้ามาจนมองไม่เห็นพื้นดิน จะเข้ามากัดกินทำลายทุกอย่าง จะเข้าไปตามบ้านเรือนอย่างที่บิดาและปู่ทวด ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเช่นนี้เลย เมื่อโมเสสกับอาโรนออกไปแล้ว บรรดาข้าราชการก็ทูลฟาโรห์ว่า จะให้คนนี้โมเสสกับอาโรนเป็นบ่วงอีกนานเท่าใด ขอทรงปล่อยคนเหล่านั้นไปปรนนิบัติพระเจ้าของพวกเขาเถิด พระองค์ยังไม่ทราบอีกหรือว่าอียิปต์กำลังจะพินาศแล้ว ฟาโรห์จึงเรียกให้โมเสสและอาโรน และให้เฉพาะผู้ชายไปส่วนผู้หญิงและเด็กต้องเอาไว้ แล้วโมเสสกับอาโรนก็ถูกขับไล่ออกไป พระเจ้าจึงสั่งให้โมเสสเหยียดไม้เท้าออกเหนือแผ่นดินอียิปต์ พระเจ้าก็บันดาลให้ลมตะวันออกพัดเหนือพื้นแผ่นดินทั้งวันทั้งคืน ลมตะวันออกก็หอบฝูงตั๊กแตนมาตกลงทั่วอียิปต์ เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ฝูงตั๊กแตนปกคลุมจนไม่เห็นพื้นดิน อะไรที่เหลือจากลูกเห็บทำลาย ก็ถูกตั๊กแตนกินเรียบ ผักหญ้าใบเขียวก็ไม่มีเหลือเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือผักในทุ่ง ฟาโรห์จึงเรียกโมเสสและบอกว่า พระองค์ได้กระทำบาปต่อพระเจ้าของเจ้า และเจ้าทั้งสอง ขอยกบาปครั้งนี้สักครั้งด้วย เพื่อพระเจ้าจะได้ยกความตายนี้ไปจากฟาโรห์ โมเสสก็ไปจากฟาโรห์และทูลต่อพระเจ้า พระเจ้าจึงสั่งให้ลมตะวันตกพัดหอบเอาตั๊กแตนไปไม่มีเหลือสักตัว ฟาโรห์ก็กลับใจแข็งกระด้างอีก 9 ความมืดที่จับต้องได้ พระเจ้าจึงตรัสให้โมเสสชูมือขึ้นฟ้าแล้วจะเกิดความมืดจนสามารถจับคลำได้ ปริมาณความเข้มข้นของความมืดแค่ไหน ลองคิดดู ความมืดนั้นปกคลุมอียิปต์ตลอด3 วัน ไม่มีใครลุกไปจากที่ของเขาตลอด3 วัน แต่บรรดาอิสราเอลกลับมีแสงสว่างอยู่ภายในบ้านของเขา ฟาโรห์จึงเรียกตัวโมเสสให้มาเข้าเฝ้า และยอมปล่อยให้คนอิสราเอลไปได้ เพียงแต่ต้องให้ฝูงแกะและฝูงวัวอยู่ด้วย โมเสสก็บอกไม่ได้ต้องเอาไปทุกอย่าง ฟาโรห์จึงขับไล่โมเสสออกไปพร้อมประกาศสิทธิ์ว่า ไปให้พ้นจากหน้าเรา ระวังตัวให้ดีเถิด อย่ามาให้เราเห็นหน้าอีก เพราะถ้าเจ้าเห็นหน้าเราวันใด เจ้าจะต้องตายวันนั้น โมเสสจึงทูลตอบว่าพระองค์ตรัสถูกแล้ว ข้าพระองค์จะไม่มาให้พระองค์เห็นพระพักตร์ของพระองค์อีกเลย ข้อ 10 การประหารบุตรหัวปี ลูกคนโตคนแรก โมเสสประกาศกับคนอิสราเอลว่า ทุกคนจะเดินทางออกจากอียิปต์กัน และพวกลูกหัวปีทั้งหมดในแผ่นดินอียิปต์ ตั้งแต่ราชบุตรหัวปีของฟาโรห์ จนถึงบุตรหัวปีของทาสหญิง แม้กระทั่งลูกหัวปีของสัตว์เดรัจฉาน จะต้องตายและมีการร้องไห้ไว้ทุกข์ไปทั่วแผ่นดินอียิปต์ แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน และต่อไปภาคหน้าจะไม่มีอีกแล้ว ฝ่ายคนหรือสัตว์ของอิสราเอล จะไม่มีแม้แต่เสียงสุนัขขู่ เพื่อให้ทราบว่าพระเจ้าทรงกระทำต่ออียิปต์ต่างจากคนอิสราเอล พระเจ้าให้โมเสสบอกกับอิสราเอลให้ฆ่าลูกแกะ ที่ยังไม่เกินขวบหนึ่งครอบครัวละหนึ่งตัว และแกะต้องปราศจากตำหนิ ในช่วงเวลาเย็นอิสราเอลก็ทำดังนั้น ให้ปิ้งทั้งตัวและหัวและเครื่องใน กินกับผักรสขมและขนมปังที่ยังไม่ได้ใส่เชื้อ กินให้หมดอย่าได้เหลือจนถึงเช้า ถ้ามีเศษเหลือให้เผาทิ้งให้หมด และพระเจ้าก็บัญชาให้คนอิสราเอล ถือพิธีการนี้ไว้7 วัน และเอาเลือดของแกะทาที่ประตูวงกบของประตูเป็นสัญลักษณ์ คืนนั้นพระเจ้าได้ส่งทูตของพระองค์ ไปสังหารบุตรหัวปีของบ้านที่ไม่มีเลือดแกะทาอยู่ที่ประตูหรือที่วงกบของประตู จึงเกิดการไว้ทุกข์ใหญ่ตลอดทั่วอียิปต์ ในวันนั้นบุตรหัวปีของฟาโรห์จนถึงบุตรหัวปีของเชลยในคุกใต้ดิน ก็เสียชีวิตลง ฝ่ายชาวอิสราเอลก็เดินทางออกจากประเทศอียิปต์ เดินทางเข้าสู่ดินแดนที่พระเจ้าสัญญาไว้กับอับราฮัม บรรพบุรุษของชาวอิสราเอลไว้ โดยมีผู้นำคือโมเสส และพระเจ้าก็ปลดปล่อยอิสราเอลให้พ้นจากความเป็นทาสตั้งแต่ตอนนั้น